อะไรกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะย้อนไปในสู่คศปีที่ สี่ร้อยห้าสิบห้า หรือว่าประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ปีที่แล้วนะครับ ก็ไปดูเหตุการณ์ที่สั่นสะเทือนโลกในอดีตอีกหนึ่งเรื่องกันนะครับ ลองนึกภาพดูนะครับว่ากรุงโรมที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นศูนย์กลางของโลก เมืองที่มีประชากรกว่า หนึ่งล้านคน มีวิหารที่งดงาม ถนนหนทางที่ปูไปด้วยหิน ความเจริญรุ่งเรืองที่ไร้ขีดจำกัด แต่แล้ววันหนึ่งนะครับ ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เพราะมีกองเรือลำหนึ่งที่แล่นมาจากทางเหนือของแอฟริกา บรรทุกด้วยนักรบที่โหดเหี้ยม ก็กลุ่มนี้เราก็ดูรู้เลยว่าไม่ได้มาเพื่อค้าขายแน่นอน แล้วก็ไม่ได้มาเพื่อการเจรจาสันติภาพ แต่มาเพื่อปล้น ในกลุ่มนี้ก็เรียกตัวเองว่าแวนดัลนะครับ ชนเผ่าจอร์มานิกที่ชื่อของพวกเขาจะกลายเป็นคำที่เราเรียกคนที่